วันนี้เที่ยวมาเที่ยวไปไหนมา
ไปไหน
กำลังจะไป
ไม่ได้ไปหนูหลับตื่น
National Stadium สิงคโปร์แล้ว ดูลิเวอร์พูลเจอบาเยิร์นแต่ว่า พี่โจก็บอกว่าจะพาไปกิน
เดี๋ยวรู้ว่า
บากุเตก่อน
ตรงนี้หลักที่บ้านหรือหลักที่สิงคโปร์
ก็เดี๋ยวไปกินกันที่เพิ่งกินไหที่เหลามาเดี๋ยวกินบากุเตอีก
มาคิดว่าอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวไปขี้แตกที่สนามดูทรงแล้ว
พูดมาเลยนะเฮีย
ถึงแล้วเหรอถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ใช่ใช่ถึงแล้ว
ใกล้มาก
เดินมาก็ได้นะ นี่แฝงกายมาเป็นลิเวอร์พูลวัน
แต่เราแบบไม่กล้าแบบแดงอ่ะเราอ่ะ
นี่ให้เกียรติไว้ทุกข์ให้พ่อ
อุ้ย
พ่อเชียร์ลิเวอร์พูลพ่อตายไปแล้ว
ซึ่งใครอยากเข้าแก๊ง
ตอนนี้ในแก๊งมีเจ๊มีจันกุ๊กก็มีพี่อ้น3คน ใครอยากเข้าก็เชิญนะตามสบายนะ
สวัสดีครับเชียร์ทีมอะไรครับเนี่ย
อะไรฮะ
เชียร์ทีมอะไรครับ
ผมใส่เสื้อมาอย่างนี้แน่นอนดิฮะเชลซีแน่ซะที่ไหนล่ะ ลิเวอร์พูลชนะไปเลย 2-1 อยากให้ได้ยิงอ่ะอยากให้ได้ยิงเยอะๆมาเน่มาเน่หรอ
ใครยิงมั่งมาเน่ยิงมั่งมาเน่ มาเน่ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
นี่ไปแล้ว
จะไปยิงได้ไงเล่า
โอเคเราไปกินกัน ปลากุเต๋
เมื่อกี้มีปัญหามีเรื่องกับเพื่อน
จะมีเรื่องอะดิ
มันเกิดอะไรบ้างเพื่อน
ก็ฟังกับแจ๊บเดินมา ผ่านโต๊ะนู้นอะ
เออ
บอก ทีมกากกว่าไอ้เหี้ย
มันพูดงี้เลยเหรอ
พูดชัดมาก
นิสัยไม่ดีเลยเออเป็น
แล้ว เราก็เราก็เป็นคนดีไม่ค่อยอยากอะไรหรอก
เออ
ก็เลยหันไปคุยเลยสัตว์
ไม่ได้ดีกว่าเขาเลย
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
เออไม่เป็นไรเขาปล่อยเขาธรรมดา
ปล่อยเขา
เออไม่กล้าสู้คนหรอกสู้คนกูตายตั้งแต่6 ขวบแล้ว แล้วนี่ยังไม่ย่อยเลยแต่ก็ เอากินก็กินไปเดี๋ยวดูบอลเดี๋ยวต้องใช้พลังงานเชียร์เยอะเลยเชียร์บาเยิร์นอุ้ย เชียร์ลิเวอร์พูลสิ
อย่างนี้
อันนี้พูมา อันนี้เขาบอกเป็นหมูฮะเหมือนเป็นขาหมู
ขาหมูเยอรมัน
หางหมู
หางหมู
หางหมูถั่วต้มพะโล้อันนี้อะไรอ่ะฟองเต้าหู้แน่เลยใช่ปะ
อันนี้ขาหมู อันนี้เราเรียกว่าอะไร
ฟองเต้าหู้ไหม
ใช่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 
โชฟูโชฟูโชฟูอ่ะวิดแฟบแฟบแฟบ
ฮอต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 
เหมือนกันเหมือนกัน
ถึงแล้วจ้ะ National Stadium ของสิงคโปร์แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นสิงคโปร์ Sport Hub
สปอร์ตนะครับ
เรื่องที่ดีคืออะไรรู้ป่ะ เดินทางมาเนี่ยตอนเนี้ย6 โมง บอลเตะทุ่มครึ่ง รถไม่ติด
ใช่
ชั่วโมงครึ่งก่อนเกมเนี่ยถ้าเป็นบ้านเรา คือไม่ต้องเข้าแล้วคือจอดรถสละรถอย่างเดียวแล้วเดิน นี่คือมาจอดถึงข้างในแล้วเนี่ยเดินเข้าเลย รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องเสียใจอย่างแน่นอน อยากจะไปขอเธอให้รอไปก่อน ก็เขาบอกนะเขาเปลี่ยนจาก National Stadium เป็น Singapore Sport Hub แปลว่า Sport Hub มันคือรวมทุกอย่างที่เป็นกีฬาไว้ที่นี่เนี่ยนี่เห็นไหมมีพายเรือในกิจกรรมกีฬาทางน้ำเห็นไหมพายเรือแคนูคายักอะไรว่าไป
วิ่งได้ปั่นจักรยานได้
แล้วก็คงมีสนามกีฬาในร่มพวกแบบ บาสเกตบอลวอลเลย์บอลอันนี้ไม่รู้นะเดาเอา
ถึงแล้ว
นี่เจอแล้วคุณโน่อยู่นี่ เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ดีของสนามบ้านเขานะซึ่งมันจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือน ราชมังคลาบ้านเราเลยก็คือเนี่ยเขามีหลังคาเห็นไหม
สิ่งที่เราคาดหวัง อยากให้ได้สกอร์
มีหลังคามันก็สามารถ
เฮ้ยเราเจออินฟลูเอนเซอร์
กล้องซ้อนกล้อง
เอาอีกแล้วเราทำงานกันซ้อนกองกันอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเสื้อนายสวยว่ะเพื่อน
อุ้ยมีผู้ชายให้เรามาไม่ใช่สิ
นึกดีๆผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ใช่ผู้ชาย
ใครให้มา
เจ๊ดำให้มา
นี่ไงตอนไปออกเจ๊ดำทอล์กไงนี่
ใช่
เสื้อลิเวอร์พูลให้เขา
เราได้มาใช้เปิดซิงเลยครั้งแรก
เห็นไหม พอดีเลยใส่พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
เนี่ยหลังสนามศุภเขาทำดีนะเหมือนทุกจุดเลย
เฮ้ย
<laughs> ยอก
เป๊ะ
อาริฟุตบอลนะไปซื้อกันได้ที่อาริ
อาริฟุตบอลเพิ่งดูป้ายราคาออก
สุดยอดสุดยอดเฉียบมากเฉียบมาก
ไปเดี๋ยวเอาบัตรกันเถอะ
ไปรับบัตรรับบัตร
ไป
ตะกี้เขาตะโกนว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สู้เข้าไปสู้เข้าไปเว้ยใช่ป่ะ
ได้ยินสู้เข้าไปสู้เข้าไปเว้ย
ใช่ป่ะ
เขาเป็นคนไทยเหรอเนี่ย
บาเยิร์นมิวนิก
อ้าว ทำไมเขาพูดว่าสู้เข้าไปสู้เข้าไปเว้ย
นั่นน่ะดิ สวัสดีจ้ะพี่จ๋า
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรจ๊ะ
วาวาค่ะ
พี่วาวาเป็นแฟนลิเวอร์พูลแน่นอนแต่เห็นตะกี้คุณไปกรี๊ดอยู่กับบาเยิร์นนะ
ไม่ได้กินไปยืนงง <laughs> หลงไปอยู่ในดง
พี่วาวามานี่ตั้งใจมาดูลิเวอร์พูลเลยหรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ตั้งใจมาดูบอลค่ะ
มาจากไหนพี่
กรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาดูบอลเกมนี้เลยเชียร์ลิเวอร์พูลมานานยังพี่
ใช่ค่ะ ตั้งแต่อายุ13อะค่ะ
โอ้ปีนี้ก็เพิ่ง25เป็นเจ้าเพศเองใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ดีมากเลยวันนี้ตั้งใจมากรี๊ดใครเป็นพิเศษ
เนี่ยค่ะข้างเขาก็บอกอยู่แล้ว
อ๋อบังโมยักษ์หน้ายักษ์เอวล่าสุดกัปตันทีมคนใหม่เวอร์จิลฟานไดค์
ค่ะ
พอใจแค่ไหนกับกัปตันทีมคนใหม่
สุดยอด
โอเคนะ
ได้ค่ะ
โอเคนะวันนี้ทายสกอร์หน่อยลิเวอร์พูลบาเยิร์นเท่าไหร่ดี
3-0แล้วกันนะ
บาเยิร์นชนะ
เบาๆไอ้ลิเวอร์พูลดิ
<laughs> โอเคขอบคุณพี่วาวาจ้ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ่ายหน่อยครับจะทำ
อ๋อยินดีครับพี่ พี่อะไรจ๊ะ
หนุ่มครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มโอ้โหนี่แฟนลิเวอร์พูลรุ่นเก่าเลยเสื้อยุค 70 80มาจากไหนพี่
ใช่ใช่ มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
มาตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว
โอ้โหอยู่ยาวเลยดูกี่นัดแล้วเนี่ย
อยู่ยาวเลยดูตั้งแต่คู่เลสเตอร์
โอ้วันนั้นยิ้มหวานไปแล้ว 4-0
ไม่ค่อยมันเท่าไหร่
เอาเหรอแหมขยโยกเขาฝั่งเดียวสินะ
มันห่างอ่ะ
แฟนลิเวอร์พูลต้องแบบนี้
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะประตูไม่ได้เซฟไม่ได้อะไรอ่ะ
แต่วันนี้เจอบาเยิร์น
ไม่น่ารอด <laughs> เรา
<laughs> บาเยิร์นไม่น่ารอด <laughs> บ้าอุ้ยมันต้องสู้ได้เกมวันนี้น่าจะสนุก
ดู เขาน่าจะฟิตกว่า
อ๋อหมายถึงความพร้อมใช่ไหม
ใช่ความพร้อมน่าจะพร้อมกว่า
ความพร้อมน่าจะพร้อมกว่าอ่ะแล้วถามล่าสุดกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ตั้งคนใหม่แล้วเป็นเวอร์จิลฟานไดค์แล้วลองเป็นเทรนต์พี่ชอบไหมคู่นี้
จริงอยากได้อลิซอนมากกว่านะ
อ๋ออยากให้อาริซงเป็นเหรอ
เออ
โอ้แต่ว่าล่าสุดคล็อปเขาบอกว่าอาริซงโมซาร่าแล้วก็โรเบร์ตสันก็จะเป็นอีก3ผู้นำก็คือ5คนนี้จะเป็นแคนดิเดต
คือฟันไดก็โอเคอ่ะเพราะมันเป็นอันดับ3อยู่แล้วนะแต่ถ้าในความส่วนตัวเนี่ยคือเป็นอลิซอนหรือไม่เป็น ไอโรเบอร์สัน
อ๋อคือพี่หนุ่มมองว่าอาริซงกับโรเบร์ตสันน่าจะเหมาะกว่า
มันดุกว่า
อ๋อมันแบบฮึกเหิมกว่าฮะ
ใช่ เอาเทนมานี่มันไม่รู้เด็กมีความรู้สึกแบบมันก็ยังเด็กเกินไปมันไม่เหมือนเจอร์ราร์ดตอนที่เราเป็นกัปตันทีมนะไอ้นั้น
อ๋อ อ๋อมันไม่ได้แบบความผู้นำโดดเด่นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่นั่นในทีมมันยอมรับอ่ะแต่อย่างนี้เอาเทนขึ้นมานะโมไม่งอนอีก
ไม่รู้
โมไม่งอนอีกอ่ะ
ไม่แน่นะ
ใช่
ไม่รู้นะนี่ต้องรอดูอันนี้จากแฟนลิเวอร์พูลยุคเก่าก็มองลึกอย่างนี้เลยนะเอาวันนี้
เออ คืออย่างน้อยบารมีมันยังไม่ถึงนะเทนเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคล็อปก็บอกว่าเป็น
ใช่
Scouser ไงเขาเลยให้เกียรติ
คืออีก3 ปี4 ปีได้แน่นอนจะเป็น
ก็จริงก็จริงเพราะนั้นก็อาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูผลงานก่อนก็แล้วกันนะก็เดี๋ยวรอดูผลงานวันนี้ก็ขอให้
ใช่
3-0 มันไม่แพ้หรอกพี่เชื่อเจ๊
เอา 3-3
อย่างนี้เราจะได้มัน
มันกว่าใช่มันกว่า
ยิงประตูเยอะ6 ลูกนะขอบคุณมากพี่ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อ่า ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมินนี่ครับ
มินนี่
ใช่ครับ
มินนี่เป็นแฟนบาเยิร์นมิวนิก
ใช่ครับ
วันนี้มานี่ก็เราเป็นชนกลุ่มน้อยคุณรู้ใช่ไหม อ๋อนี่แฟนลิเวอร์พูลเต็มรอบสนามเลย
เหมือนโดนลุม 90%นี่เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ใช่
อีก 10%เป็นเจ้าหน้าที่งาน
ไอ้บ้าแฟนบาเยิร์นดิตะกี้เห็นมีกลุ่มตะกี้วักกันอยู่สนุกใช่
อ๋อเหรอ ใช่ครับ
มินนี่เชียร์บาเยิร์นมานานแค่ไหนละ
น่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ใช่
ตั้งแต่ยุคล็อบเบอรี่อย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่
โซนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี่มาจากไหนมาจากกรุงเทพหรือว่าทำงานอยู่ที่นี่หรือยังไง
มาจากกรุงเทพครับเพิ่งมาเมื่อวาน
เทพเพิ่งมาวาน
ใช่ครับ
ก็มาดูเกมนี้
ใช่ครับ
คาดว่าสกอร์เกมนี้จะเป็นยังไง ชนกลุ่มน้อยอย่างเรา
เอาแบบกลางๆนะ
กลางๆกูว่าไม่ใช่เรื่องดีแล้วกลางๆพูดกลางๆทีไรกูว่าเละทุกที
สักแบบ 27-0นะเฉือนๆใช่ใช่
27-0เฉือนๆออกจากช่องกูไปซะไป
สวัสดีครับ
อยู่ก่อน เอาดีๆกลางๆ
ก็น่าจะแบบเสมออย่างเงี้ย2-2มาเนี้ยสนุกสนุก
ดีๆสนุกสนุกนะเราจะได้ดูแบบมีการยิงประตูเยอะๆนะแล้วอย่างนี้แฮร์รี่เคนจะได้ไปอยู่บาเยิร์นไหม
บอล entertain อยากได้ครับ
แล้วได้ไหมคิดว่าได้ไหมแต่อยากได้ถูกไหม
ได้ไม่ได้ไม่รู้ อยากได้
โอเคขอให้ไม่สมหวังก็แล้วกัน เพราะฉันชอบแฮร์รี่เคนฉันอยากให้ไปอยู่แมนยูแต่แมนยูเสือกได้ฮอยลุนไปแล้วไง
อ่า
ก็ปิดประตูแฮร์รี่เคนไป
แบ่งกันแบ่งกัน
โอเคอ้าวขอให้มีความสุขสนุกกับเกมวันนี้แล้วกัน
ขอบคุณครับ
มินนี่ขอบคุณจ้า ดีจ้า
เอาแล้วทำไมไม่ใส่เสื้ออาร์เซนอลมาครับ เชื่อกูดิ
มาพี่มา โอเค
ครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณจ้า
แฟนนะครับเชียร์ทีมอะไรนะ
ไป
อาร์เซนอล มาทำไมเนี่ย
แกไปดูช่องไหนมาว่าฉันเชียร์อาร์เซนอลเนี่ยเอ้าไหนๆเข้ากล้องแล้วคุยด้วยหน่อยวันนี้พี่ชื่ออะไรฮะ
ครับ สวัสดีครับชื่อลุงครับ
พี่บำรุงแล้วพี่อะ
ครับ
ผมชื่อวิชานรงค์ครับ
ชาญนรงค์โอ้โหพี่ไม่มีชื่อเล่นกันเหรอพี่
อ๋อลุงครับ
พี่ลุง
ครับพี่ลุงครับ
พี่ลุง
ชาญครับ
พี่ชาญพี่ลุงกับพี่ชาญเชียร์ลิเวอร์พูล
ครับ
วันนี้
ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอเกิดมาจากท้องแม่นี่คือ
ครับผมขึ้นมาก็เชียร์เลยครับ
เกิดลงมาที่แอนฟิลด์ใช่ไหม พี่ลุงกับพี่ชาญวันนี้สกอร์เท่าไหร่ดี
พี่หมอ
เอาสกอร์ใช่ไหม
สกอร์
ถ้าเกิดทายถูกที่เจ๊ดำยิงเข้าไหมวันนั้นผมดูคลิปเขาอยู่นะ ไปเตะกับทีมอะไรนะ
อ้าว 3-0พี่ทีมแมนยูลิเวอร์พูลไง
อะไร
แฟนคลับ
แล้วคุณไปทำไมครับ
ก็เป็นแฟนแมนยูก็ไปแจมกับเขาเนี่ยพอพูดดังเดี๋ยวคนแฟนลิเวอร์พูลก็เห็นมันนี่ดูก่อน
อ๋อ ได้เขียนได้ทุกสี
โอเคไหมโอเคไหม
2-0
วันนี้ 2-0 นะ
2-0
2-0 นะ happy นะ
happy
โอเค
เจอกัน
แล้วฤดูกาลใหม่ลิเวอร์พูลของพี่ลุงจะเป็นไงบ้าง
ผมคิดว่านะ
คาดหวังอะไรคาดหวังอะไร
ต้องหนูอยู่เหนือกว่าคู่แข่งอีกทีมนึงอ่ะ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลเขาน่าจะได้แชมป์นะฤดูกาลหน้า
โอเคอยู่เหนือกว่าแมนยู
เราจะไม่พูด
แล้วถ้าแมนยูอยู่อันดับ19คุณทำไง
ผมก็อยู่20ก็ได้มั้ง
18เนี่ย
อ๋อโอเค
โอเคอยู่เหนือกว่าแมนยูนี่คือเป้าหมาย
แน่นอน นี่คือเป้าหมายของเรา
โอเคขอให้ไม่สมหวังกันแล้วพี่
ขอบคุณครับ ซีอยู่
เอาหน้าพี่โลกเอาจ้ะ อ่ะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ประตูที่เราได้บัตรมานี่คือเกต21ตรงนี้ อยู่นี้เลยนี่ทางเข้าก็ขึ้นมาจาก ตรงตรวจความปลอดภัยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่ระบบความปลอดภัยดีมากเขามีที่ตรวจไอ้เหมือนสนามบินอะ แล้วก็น้ำเข้าไม่ได้ กล้องเข้าไม่ได้หมายถึงว่าคนดูนะถ้าเป็นสื่อเป็นอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเราเข้ามาได้ไงเนี่ย
อันนี้มือถือไง
อ๋อ
แล้วก็ยืนรอนะไม่ที่แรกจะไม่ได้เข้าเหมือนกันนะนี่เข้ามาได้ก็โอเคก็จะทยอยคนทยอยเข้ามาแล้วแล้วก็ตอนนี้ 6:55 บอลเตะทุ่มครึ่งก็อีกครึ่งชั่วโมงก็สบายๆการเดินทางการจัดการทุกอย่างเนี้ยบจริงๆเยี่ยมอันนี้ต้องชื่นชมเขาเลยเพราะนั้นก็ ฝากด้วยกันแล้วกันนะ
แต่เขายอกปะนี่
สนามเอ้ยที่นี่เขาดี ที่นี่เขาดีแบบฝนตกมาน้ำขังด้วยนะแล้วก็ไอ้หญ้าเยอะเนี่ยนะก็เอาไอ้ที่กวาดเนี่ยที่นี่เขาดีนะแล้วก็ยกเลิกเกมไปเลยอะไรเงี้ยคนซื้อบัตรไปก็ตากฝนไปดีที่นี่ดีหมดแหละ มึงจะให้กูโดนด่าให้ได้เลย
โอเคครับ
แมนยูไนเต็ด อ่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเกมกระชับมิตรกระชิบมับลิเวอร์พูลแพ้บาเยิร์นไป 3-4 แต่สาระสำคัญไม่อยู่ที่ผลสกอร์ สาระสำคัญอยู่ที่การเล่นของ2ทีมเล่นดีบาเยิร์นเองเป็นทีมเครื่องดีเซลอยู่แล้วโดนนำก่อน2ลูกแล้วก็ไล่กลับมาจนชนะได้ส่วนลิเวอร์พูลนักเตะดาวรุ่งหลายคนดูมีอนาคตแล้วก็ดูแล้วเนี่ยส่วนทรงองเอวดูฟิตแล้ว ดูพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่แล้วแล้วน่ากลัวมากกับตัวรุกของเขาขาดตำแหน่งที่เรามองว่าอาจจะต้องหามาเสริมคือเซนเตอร์แบ็ก ที่สามารถเล่น cover แบ็กขวาได้เพราะเทรนต์เวลาหุบไปเล่นตรงกลางมาเป็น invert เนี่ย ไอ้มาติฟหรือโกนาเต้อะมักจะเอาไม่อยู่ นี่น่าสนใจก็เดี๋ยวพี่เจเคเขาแน่นอนอยู่แล้วกุนซือนะเดี๋ยวน้องเมื่อวานเขาจัดการให้อยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่า 3-4 แพ้ไปลิเวอร์พูลดูดิขนาดแพ้สกอร์รวมยัง7ลูก มีอะไรในใจกูปะเนี่ยอะลิเวอร์พูล อะแพ้ก็แพ้สกอร์อื่นได้ 3-5 1-3 อะไรก็ได้ไปแพ้ 3-4 สกอร์รวม7ลูก นี่เช็คเอาท์เรียบร้อยแต่ว่าฝนตกก็เลยต้องนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ก่อน ก็ระหว่างนี้มีเรื่อง ตื่นเต้นจากฟางโกโอเคเล่าให้ฟัง
ขออีกทีหนึ่ง
ประสบการณ์หลอนไงคืนแรกขึ้นไปเลยแล้วก็ แบบหลับ มันก็ไม่ได้ว่าหลับอ่ะฟังเห็นผู้หญิงกึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะ เป็นแบบผู้หญิงมัดผมแกะยาวๆแล้วตรงนี้เปียกๆแฉะๆเละๆนั่งยกตัวอยู่เงี้ย
โอ้เล่าดีกว่าในช่องอีกเว้ยในช่องตัวเองอะ
แบบเนี้ย แล้วก็เราก็กลัวแล้วก็ตกใจแล้วก็ขยับตัวไม่ได้แล้วเขาก็มาแกล้งแกล้งแกล้งอ่ะจนเรารู้สึกแบบพยายามดึงสติแล้วก็คุยกับเขาว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยเขาเหมือนแบบเขาเหงาเขาอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยปีแล้วเขาบอกประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยแบบ ดึงสติตัวเองเออแกเป็นใคร
แกเป็นใคร
จับฉันมาทำไมอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาเล่นกับเราก็ได้ <laughs> เออติงตองซะและ น่ากลัวน่ากลัวเอาจริงนะหนูกลัวหนูกลัวหนูไม่กล้าเข้าห้องเลยอะ
ไม่มีเลยทางนี้หลับสนิทมากเลย หลับจนไอ้แจ๊บต้องโทรปลุกอะ
อ๋อเขาโทรปลุกแล้วเราก็รับ
<laughs> ไม่รับ ได้ยินเสียงงืดงืดงืดอยู่ข้างหูแล้วก็เอ๊ะกูเก็บไปแล้วนี่ไอ้เครื่องสั่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โทรศัพท์มัน
อ๋อโทรศัพท์มันสั่นเออใช่ใช่หมายถึงว่ากูเปลี่ยนเป็นระบบสั่นแล้วนี่ไม่ได้เป็นเปิดเสียง
ปกติพอตอนเปิดระบบสั่นก็เอาไว้ตรงนี้
ใช่ใช่แล้วมันก็จะคึงแล้วก็หลับสบาย
อ้าว
ตอนนี้เราอยู่ที่ Marina Bay Sands Casino and Shopping Center ที่สิงคโปร์ ก็มาเดินเล่นรอเวลากลับบ้าน
อุ้ยไปช้อปปิ้งกันเถอะตัวเอง
ตัวเองเขาจะบอกว่า <laughs> ช็อปอะไรอ่ะมีแต่แบรนด์เนมตอนนี้ตังค์ในกระเป๋า มีอยู่ประมาณ40เหรียญนั่นเอง <laughs> มีแต่แบรนด์เนมแต่ว่าคนที่ชอบแบรนด์เนมจะชอบที่นี่เพราะว่ามันมีทุกแบรนด์เลยแต่เจ๊ดำไม่ได้ติดแบรนด์เนมก็เลยแบบ ไม่ได้รู้สึก หมายถึงว่าไม่รู้สึกว่ามีตังค์ซื้ออ่ะ
หลังจากลองสองข้างแล้ว มีแววว่า
บอกตรงนี้เลยว่า ไม่
ไม่เอาเหรอคืนเขาไป
ไม่รอดโอเค Take this one.
โอเค
Thank you. Yeah.
บอกแม่เท่าไหร่นะ
ฮะ
599
ใช้ได้ใช้ได้
599เอง
อันนี้ มันของก๊อป Adidas แซมบอง
จังบอง ตัว A เป็นตัว O
ใช่เป็นแซมบองไงถ้าแซมบ้าแพง
อ่า
อ่ะมา
สิงโตอยู่ในป่า
เรามาอยู่คนละฝั่งกับเมอร์ไลออนกันนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
แล้วถ่ายแล้วไป
อ่ะ
แล้วฟัง
เสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้เดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วเดี๋ยวจะไปสนามบินแล้วเพราะว่าต้องไปทำ tax refund แล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไปด้วยเพราะว่าได้ข่าวว่า <laughs> flight ที่เรากลับเนี่ยหรือว่าช่วงเวลาที่เรากลับเนี่ยคนไทยหรือว่าคนที่จะกลับเยอะมากเพราะอาจจะเช็คอินอะไรมันจะใช้เวลา
จริงเหรอครับ
อ่ะเมื่อวานนี้มา Pop Mart แล้ว ไม่เจอตัวที่เล็งไว้แต่วันนี้เหมือนเมื่อวานเรามองข้ามไป
อ๋อ
นี่ Friends ซีรีส์ชื่อดังของอเมริกาเขาซึ่งเจ๊ดำชอบมากเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องที่เจ๊ดำฝึกภาษาอังกฤษตั้งแต่ ยุค 90 เนี่ยตัวนี้
และวันนี้เจ๊จะเหมา1แพ็ค
เฮ้ยอยากได้อยู่นะเนี่ยโอเค จัดไป ลุย ถึงแล้ว เฉียบ Changi Airport สวยมากเลยอ่ะ นี่คือสนามบินที่ คือเขาตั้งใจทำมาก คือดูจาก การปลูกอะไรสถาปัตยกรรมการจัดแต่งภายในคุยกับเฮียไปเมื่อกี้ ก็ไทยมั่งอังกฤษมั่งปนกันมั่วหมดเฮียก็พูดไทยได้ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย มันทุกอย่างแบบเจริญหมด เพราะว่า รัฐบาลเขาหรืออะไรเขาเนี่ยเขาจะแบบมาจากแบบที่เขาคัดสรรมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ นั่นแหละผมพูดเรื่องนี้เยอะเลยเดี๋ยวมันจะงานเข้าเขาก่อนแต่ว่า คือเราอยู่3 วันเรารู้สึกได้ว่าทุกอย่างมันสะดวกสบายอะไรเงี้ย แต่ว่าค่าครองชีพสูงแบบ สูงปี๊ดอะ แต่ที่คุยกับเขารถคันหนึ่งเนี่ยนะคุณซื้อเนี่ย เสียค่ารถหนึ่งละ ซื้อรถ ซื้อโควต้าด้วย แล้วโควต้าเนี่ยใบอนุญาตเขาให้10 ปี
ใช่
สมมติคุณต้องซื้อรถหนึ่งคันคุณต้องซื้อ license เนี่ย70,000 ดอลลาร์ และซื้อรถอีกนะสมมติ let's say ว่าเป็นซูซูกิ อะไรสักรุ่นหนึ่งอะ ก็ประมาณอีกประมาณ5-6 หมื่นเหรียญ ไปเสร็จรถคันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องมีค่าใช้จ่าย ต่อให้คุณผ่อนก็ตามเนี่ยประมาณ3 ล้านบาท นี่คือรถแบบ basic นะ แล้วบ้านนะคอนโดนะ คอนโดห้องหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นของรัฐบาลเนี่ย ประมาณเจ็ด จะประมาณ
2 ล้านป่ะ
70,000 เหรียญ แต่ถ้าเป็น ของแบบ private หรือของเอกชนทำอะ ประมาณ3 ล้าน
อ่า
3 ล้านเหรียญนะเว้ย ไม่ได้3 ล้านบาทนะ
ไปเดี๋ยวเราไปนี่ก่อน
เดี๋ยวทำ tax free ก่อนกลับบ้านแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยแล้วกัน กับเจ๊ดำนำพาคราวหน้าจะพาไปไหนก็รอดูแล้วกันนะจ๊ะ จุบุจุบุพระเจ้าอวยพรจ้า